มึงอย่าตัดคำพูดของกูแล้วเอาไปลงนะมึงเอาไปโพสให้หมดในคำพูดของกูพูดให้หมด ถ้ามึงไม่เต็มใจมึงไม่ต้องส่ง นักกีฬาเข้ามาแข่งขัน นักกีฬาอีกหลายๆประเภทเขาเตรียมตัวเพื่อจะมาได้เหรียญทองจะมาเอาเหรียญทองไปให้ประเทศไปให้มีเกียรติในประเทศมีชื่อเสียงในประเทศอ่ะจะมีเงินเดือนของรัฐบาลเลี้ยง ตลอดชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ของมึงกูไม่รู้แต่ที่แน่ๆเขาอยากได้เหรียญทองเป็นเกียรติยศของคนที่ เขาตั้งใจ ฝึกซ้อมมึงอย่าตัดคำพูดของกูแล้วเอาไปลงนะมึงเอาไปโพสให้หมดในคำพูดของกูพูดให้หมด ถ้ามึงไม่เต็มใจมึงไม่ต้อง ส่ง นักกีฬา มึงอย่าตัดคำพูดของกูแล้วเอาไปลงนะมึงเอาไปโพสให้หมดในคำพูดของกูพูดให้หมด ถ้ามึงไม่เต็มใจมึงไม่ต้องส่ง นักกีฬาเข้ามาแข่งขัน นักกีฬาอีกหลายๆประเภทเขาเตรียมตัวเพื่อจะมาได้เหรียญทองจะมาเอาเหรียญทองไปให้ประเทศไปให้มีเกียรติในประเทศมีชื่อเสียงในประเทศอ่ะจะมีเงินเดือนของรัฐบาลเลี้ยง ตลอดชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ของมึงกูไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือเขาอยากได้เหรียญทองเป็นเกียรติยศของคนที่ เขาตั้งใจ ฝึกซ้อมมึงอย่าตัดคำพูดของกูแล้วเอาไปลงนะมึงเอาไปโพสให้หมดในคำพูดของกูพูดให้หมด ถ้ามึงไม่เต็มใจมึงไม่ต้องส่ง นักกีฬาเข้ามาแข่งขัน นักกีฬาอีกหลายๆประเภทเขาเตรียมตัวเพื่อจะมาได้เหรียญทองจะมาเอาเหรียญทองไปให้ประเทศไปให้มีเกียรติในประเทศมีชื่อเสียงในประเทศอ่ะจะมีเงินเดือนของรัฐบาลเลี้ยง ตลอดชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ของมึงกูไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือเขาอยากได้เหรียญทองเป็นเกียรติยศของคนที่ เขาตั้งใจ ฝึกซ้อม